นี้นะครับไม่รักแต่คิดถึงเนี่ยคุณดี้นิติพงษ์เขาแต่ง ร่วมกันกับทั้งวงนะครับ ไปคุยกันที่บ้านคุณดี้แล้วก็ว่าในคอนเสิร์ตนั้นมันน่าจะมีเพลงสักเพลงหนึ่งเป็นเพลงใหม่ตอนนั้นคอนเสิร์ตเมื่อปีรู้สึกจะปีชวดหรือไงเนี่ยมันจำปีไม่ได้ ก็คือเป็นคอนเสิร์ตที่มารวมกันรู้สึกแค่คิดถึงนั่นแหละ50 กว่าปีเฉลียงอะไรสักอย่างนะฮะก็เลยมีเพลงใหม่คุณดี้แต่งไว้ก็เป็นความรู้สึกของพวกเรากันเองความรู้สึกของเรากับคนดูก็คือไม่รักกันเท่าไหร่นักหรอกแต่ก็คิดถึงอยู่กันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีเพลงนี้ขึ้นมาแล้วช่วยๆกันไปนะครับก็ตอนนั้นก็มีกีตาร์คนละตัวคุณดี้เขาก็มีเปียโนอย่างนี้อยู่ที่บ้านก็ก้องแก้งก้องแก้งกันไปเอาประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็แบ่งท่อนให้ทุกคนได้ร้องกัน ไม่น่าเชื่อว่าเพลงนี้ก็ มั่วๆกันจนจบเพลงมันไม่ได้บรรจุอยู่ในอัลบั้มไหนเลยยกเว้นตอนนั้นก็คุณดี้เขาทำก็เอาไปใส่ใน แกรมมี่พวกผมก็เลยมีเสียงอยู่ในแกรมมี่ทั้งที่ตอนนั้นไม่มีค่ายจะอยู่นะสวรสิงห์เราค่ายมวยแฟร์เท็กซ์อะไรช่วงนั้นจะอยู่แฟร์เท็กซ์อยู่ ก็เลย เอาเงินส่วนหนึ่งก็เลยไปให้การกุศลให้กับ องค์กร แปลกๆอะเกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับคนชราเกี่ยวกับเณรเกี่ยวกับอะไรไม่รู้ ก็เป็นการทำบุญไป เฉลี่ยไม่ค่อยมีค่าตัวส่วนใหญ่เอาตังค์ไว้นั่น อ่ะไปเลยแล้วกันพูดมากพูดมากจริงๆนี่นะ ชีวิตบางช่วงที่เกี่ยวกัน เราได้แลกเปลี่ยนซึ่งความฝัน หลายครั้งหลายหน หัวใจไม่ตรงกันแต่รู้กันต่างคนมีน้ำใจ เธอไม่ต้องนวลอย่างดวงจันทร์ และฉันไม่ใช่ดวงตะวันฉาย เราเพียงเป็นคน คบกันตามสบายเมื่อร่างกายห่วงใยกันแล้วกัน ไม่สำคัญว่าเธอมีใคร ไม่ใช่โครงการอะไรของฉัน ไม่สนใจ เมื่อเธอสุขสันต์ก็รู้เพียงวันที่เธอไม่มีใคร ยังไม่ประคองถ้าเธอล้ม แต่เธอ ลุกขึ้นยืนได้เองไหว ขอรู้ขอเห็นว่าเธอเดินเองได้ จะขอมองดูไกลๆอย่างชื่นชม ไม่สำคัญว่าเธอมีใคร ไม่ใช่บงการอะไรของฉัน ไม่สนใจเมื่อเธอสุขสันต์ขอรู้เพียงวันที่เธอไม่มีใคร ไม่สำคัญว่าเธอมีใคร ไม่ใช่บงการอะไรของฉัน ต่างหนทางของต่างเรานั้น ถึงแม้ว่าเราจะไกลสักเพียงไหน ไม่รักแต่คิดถึง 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 โป้ง
โกรธ
โกรธ